สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกคนพี่น้อง โซลาร์เซลล์พ่อใหญ่พาม ซื้อมาใส่ฝั่งเอาลงปากเซนะพี่น้อง เบิ่งยายเงิงเกืองัวก่อนพี่น้องเอ้ย งัวอีเฒ่าแล้วนะ หญ้านี่นะ สิกินลูกมันละทางนั้น มันสิตายแล้วได้แม่ เจ้าก็ไห้นะมันแม่ ฮือคือคือแต่แม่
ตาย เห็นได้ไหม มันตาย
มันตายแล้วมันกินน้ำอยู่ หมดแล้ว มันจะมาสิตายซะนะ แข้งขามันสั่นเนาะ หาได้แม่ แม่ มันสิลุกแล้วแม่ สิลุกแล้ว สิลุกแล้ว นี่ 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 หักลุกบ่ได้แม่ นี่ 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 มันสิลุกแล้วนี่ สิลุกแล้ว เสียงสิมันไห้พี่น้องมึงดู ถ้าไปอยู่มันก็บ่เซาดอก มันแห้งก็สิไห้ตื่ม มีหมากม่วงอยู่แถวต้นนะ มันไห้พี่น้องเอ้ย เพื่อสิแก่มาได้ แต่สมมติเป็นสารลม
โอ้ย ก็ย่ามันหักกระเด็นมาบ่เจ็บ
ว้าย
มันหัก
ป้า หมากหญ้ากูสิเอ้ย
มันก็เจ็บแล้วมันจะถอด
ยายเงิงแก้ว แก้วหญ้าให้งัวพี่น้อง
เกี่ยวสบายดี
มาเพ มาเพ
เกี่ยวหญ้างัวเฒ่า งัวเฒ่าลม
มาเพ มาเพ มานำมาเด้อพ่อ มันบ่ได้แหว่ฮะ มันกลายไปเลยนะฮะ
อีเตรียมหลานเนาะ
บ่ได้อยู่เทิงต้นไม้เฮ้
หักงัวมากระทินน่ะ
สิลงไปลัดได้อยู่ได้บัดนี้ อันนี้ก็บ้าเลย อยู่เทิงต้นไม้ ย่างก็บ่
ขี้ขี้
เจ็บเด้อ
นั่นนั่น
งามเนาะแม่ สีเฮือนสีนี่เนาะแม่ ว่างามว่าสีเฮือนสีนี่
เออ มันสีอุ่มสุ่ม
นี่แหละนี่ เฮือนเฮาคันแล้วก็สิมุนี่แหละ จะเบิ่งนี่ แบบนี้แหละ เฮาจะเอาจังซี่แหละ
เออ ใส่ลูกหลาน
แกะให้แน่
กินบ่ กินบ่น่ะ ลงนะ หาม หาม เอาเลยลง อย่ามีแตน
อ้าว บ่สิมีแตนในใส่
หาม เอาเลยลง หาม เอาเลยลง
พวกตะโตตะแตนนั่นนี่นะ
ไปแล้วล่ะ
บ่ต่อแตนนะ
ห่วย
แขนกู
โอ๊ย
บ่ได้ให้ บ่ให้มาผู้
ไม่รู้แม่ หายหนึ่งก็หายนะ
มาเนี่ย เอาละ
โอ้ย เขียดแห้งเพราะ
บ่ได้ ผู้รวยนี่คือจังอ่ะ เอา
โห ยังเบอยู่ผู้
ใช่
ให้มาลูกมา ไปหาอีหล่าแพงเอาสิทำมา ทำก่อน ทำก่อน
ละ
โอ้
ละ เมื่อมากินตีนน้ำอ้ายไว้ กินน้ำอ้ายไว้ดิ
ยะ เสีย ถูหญ้า ถูหญ้าจ้ะลูก แล้วใบได้จ้ะ เอาเขาไปให้ไผจ้ะ ให้พ่อเลินบ่ แม่
เจ้าพอเห็นบ่ซื้อเมีย
ด้วยยัง
ให้ลูกเลินแหละ
มันเป็นใบของพ่อเลิน เหมือนใบของไอ้เคียม เนี่ย ลูกเราตายแล้วมาเอิ้นเอาหยังวะนี่ มีไปใส่หำ
ไม่ใช่
เนี่ยไปปืนต้นไม้เลยนางกี
หมดครบ หมดห่านี่ครบหมดแห้ง
ว่าด้วยเรื่องลูกชายมีเงิงพี่น้อง ว่าไปว่ามาว่าเอิ้นชื่อผิด
แอปเปิ้ล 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 มะละกอ มะละกอ กล้วย กล้วย กล้วย
แต่ก็ยังบ่กระจ่างเนาะ
อ่านบ่เข้าใจก็บ่จัก ของเขาว่ามีปืนเลย
โอ้ เขาเจ้าว่ามีปืน
เออ อันมีปืนก็ดีบ่
หาลูกจะเจ็บพาฮะ
มีปืนเข้านะ ข้าเป็นหยังก็
ผู้มีปืนน่ะแม่นอันไอ้น้อยบ่
บักน้อยสอง
เราก็ตายเลยเนาะ
มันคือรถเด้
ท่านี้เรา
น้องไอ้เคียมบ่ได้มีปืนเนาะ ผู้อื่นมีแล้ว
อ้าว ไม่ช่วย อันนี้นั่น
ขะน้อง ขะน้อง
นะฮะ น้องนะ
เสียงมัน ไปได้บอก
ไป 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 ไป
ไป
บักที่ดูใส่ยังตัดก้าไปมาดูใส่
น้ำปักตีนแน่น่ะ
กันแล้วว่าเขาไปแก่เอาก้าน่ะ
อย่าแต่
เขาแก่ก็
สวยงามพี่น้องเบิ่งทางข้างแห้งงาม
บ่งาม
โอ้ยยังบ่ได้เฮือนขาหน่อยสิแล้วเด้คือสิงามแนวนี้
บ่งามในนี้
เฮือนเฮาก็แต่งกันนี่แหล้วเนาะพ่อ
เออเพื่อนมันชื่อน่ะแต่งเครื่องนะ
เจ้ามักเจ้าใหญ่นี่กระแต่ง
ช่วย
แต่งเสาใหญ่นั่นนี่แหละ
แล้ว
อีเออ
อีโชเกอย่าไปขี่มันเลยอีโชเกเว้ย มันยิงเจ็บ อีโชเกมันยิงโชง อีโชเก เบิ้งอีโชเก
นั่งไปแอปโพน โอ้ยหูไว้ มาพี่ลูก มาบ่ มาพี่มา มายายแผ่เขามาใช้จะได้เมื่อ
เด้อ สอยๆพี่น้องต้องสอย ตั้ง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 ไปเลย ตั้งตั้งตั้ง
สรุปแล้ว ของแบบเครือข่ายเดียวกันน่ะนะพี่น้องมีอีกคนหนึ่งแล้วก็ลูกชายยายทองผู้เสียชีวิตแล้วก็ ลูกชายยายเงิงเนาะ และอีกคนน่ะมีปืนแล้วก็ เขาจะเอิ้นผู้มีปืนว่ะ ผู้มีปืนปะตายจ่อย
บ่มีปืนยัง
ผู้มีปืนผันยัง แล้วก็เลย จักสิไปบ่หรือบ่ได้ไปพี่น้องก็ คันว่าบ่แม่นสื่อก็บ่ได้ขึ้นไป
อ้าวบัวหายนะ บัว
กูสิแกล้งลูกมึงกินอยู่พี่ลึก เฮ้ย
โตเก
เก็บไปนะลูกเก็บมางาน
บ่ได้
เก็บหญ้าให้แม่นะ เก็บเด้อครับเด้อ เก็บเก็บเก็บ
บ้านคอยมีแตงโม
เก็บเก็บเก็บกับแม่นี่ สิเบิดได้เด้ฮะ เอาคือบ่ไหลเลยมุน
ไหน เสียงคนตัดหญ้าเป็น
บ่แล้ว
เออตัดกะ
บ่แม่น เสียงยุ่นลงอยู่ตะกะแล้ว
ไปไปที่จะเบิ่งนะ
ไปมึงเอาสังขารมือรอดก่อนดีไหม
แม่ช่วยอยากกินหมากแนวนี้เด้นี่
หน่อยออกเลย
แม่ช่วย เอามันได้ยินน่ะ
เก็บลูกเก็บ เก็บใส่แม่ลูก
เฮ็ดจั่งใดว่ามันจะบ่ได้ยินวะ อย่าตีอย่าตี
กูตีมัน3 บาท กูตบยุงในก้นมัน
มันเกาะใจ
บ่แม่น
กูมันใส่
แม่ช่วยมันเป็นเฮลิคอปเตอร์เลยเห็นเป็น
เก็บลูกเก็บเก็บ
กูฟาดปัวปัว 3 บาท
เก็บออกเบิดเด้อเก็บออกเออเก็บออก
เฮ้แล้วก็เห็นเป็นเฮลิคอปเตอร์เพราะ มันบอก
ตีลูกเขาแล้วก็มาบอกเขาพี่น้องเอ้ย มันหายหลายอุ้มไปเผื่อสิได้เศร้าย่องซะ3
เย้
บาทอดบ่ได้ ตัวตัวซะ เป็นอะไร ผากรอยนิ้วมือไว้ที่ตูดเดี๋ยว เจ็บบ่ อย่าหายเด้อบ่ได้เด้อ หายจนคนตาเปียก หามักหยา โหด
มาขี้อดหนึ่งมาเก็บ
บ่กูไปแล่นผ่ามักหยามาเต็มขาเนาะ <laughs> มาอีชีหนังเก็บจันบ่หายบ่ห้องบนมือบ่จัก คนเด้เป็นตาหักแท้ๆ มันหายเด้ กูอยากเตะพวกตกน้องบึงปุ๊โลดพู ปากโถพู มึงไข้กว่าเช้านี่ยุ
อืม
ไข้มันบ่
ใช่แล้ว เด็กว่าการอยากน่ะอยากหนีมาอีกอะ
มึงล้วนแห้งคมกินขนาดได้มึงนะ คันสิตายแล้วก็สิตายค่ะสิตายแน่ก็ตื่นฟื้นชีวิตมาแล้วก็อยากกินนั่นอยากกินนี่ โธ่ตายแล้วมึง มึงเอาท้องเอาใส่มาเกิดอะไรอะโหนี่เนาะมึง เว้าดีเลยบ่มีแฮงอยากมึงว่าบ่
อืม ถูกเธอได้แห่งอยาก
ว่ากูสิไปเร่งลงสิไวๆให้มันแหลดๆๆนะมึงสิเป็นจั่งใดนะมึง
กูก็สากว่า
<laughs> เอามึงฮ้องเพลงกูฟังดูเพลงหนึ่งกับมึงใครแน่
เผ็ดมั้
อืม
อยากกินข้าวเปียกอยากกินเกาเหลาอยากกินตำมี
เมียเอ้ย
สิคือเพลง ตามเพลง
กินไหมตำตีน
กิน
กินไหม
กิน
กินไหมตำตีน
อะไร
กินไหมเพื่อน
ตำตีน
มึงจะเอากี่ตีนเหรอ
ตำบักขามนี่
ฮะ
ฮะ
มึงจะเอากี่ตีน ตอนนี้กูมี2 ตีนนะเพื่อน
ครั้งเดียวอิ่มแล้ว
<laughs>
บ่ สี่
ตามตีนไก่เลย มึงเศร้าแล้วกันมึงอยากเลย
น้ำลายแตกเปล่าๆแล้วเว้าเรื่องกินมา
จะมึงมาล้วนความกินกระดอแท้มุน
เอาเร็ว
ไม่งั้นก็อีเดียวนี่ พาห้องออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่แล้วจ้า